นี่คือความเห็นของตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีต่อ Ekitike กองหน้าคนใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้ผมเนี่ยได้ไปอ่านบทสัมภาษณ์ของเวลูนี่นะครับที่พูดถึง Ekitike นะครับในฐานะบทบาทนักวิจารณ์ฟุตบอลนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยก็พยายามแสดงความเป็นกลางนะครับในการแสดงความคิดเห็นนะครับหลังจบเกมของลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธนัดเปิดฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกครับโดยตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอาจจะไม่ใช่แฟนของลิเวอร์พูลแน่ๆครับผมแต่สิ่งที่ปรากฏนะครับรูนี่เนี่ยเขาได้กล่าวว่าผมคิดว่า Ekitike เนี่ยเขาเล่นได้ดีมากเลยนะ แล้วเขาชัดเจนว่าเขามีส่วนร่วมกับ สอง ประตูแรก แต่สิ่งที่ผมชอบจริงๆนะ เกี่ยวกับเกมของเขาในวันนั้นนะ คือบางจังหวะของเขาเนี่ยจะลงมารับบอลต่ำ บางครั้งเนี่ยเขาก็จะวิ่งสอดเข้าไปด้านหลัง แล้วก็กลับมาลงต่ำอีกทีนึง และ Ekitike เนี่ยก็พยายามจะขึ้นบอลในกรอบเขตโทษตลอด เขาต้องการที่จะจบจังหวะการเปิดบอลด้วย โอ้โห จุดตรงนี้นี่ผมเห็นด้วยครับ ผมขอเสริมสิ่งที่ลูนี่พูดนิดนึงนะครับผม คือหลายๆครั้งนะครับ Ekitike เนี่ยบางทีเนี่ยก็เป็นตัวพักบอลนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนๆนะครับว่า Ekitike เนี่ยพักบอลดี ฝากบอลไว้กับเขาได้ และเขาเนี่ยจะทำชิ่งให้กับเพื่อน บางทีก็ส่งให้เพื่อนทำประตู หรือบางครั้งเนี่ยก็หาพื้นที่เพื่อจบสกอร์เอง และอีกจุดหนึ่งนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยเกมล่าสุดที่เราเห็นเนี่ย Ekitike ไม่ได้มีดีแค่ภาคพื้นดินนะครับ เขาเนี่ยก็ดูเหมือนเป็นเจ้าเวหาเหมือนกันนะครับ หลายๆโอกาสเนี่ยเขาเนี่ยก็ชิงมง ชิงเหลี่ยม สู้กับกองหลังหลายๆคนได้เลยนะครับผม มาต่อกันที่ความคิดเห็นของลูนี่กันต่อนะครับ ลูนี่ได้กล่าวไว้ว่ามีครั้งหนึ่งนะครับเขาจ่ายบอลออกด้านกว้าง ความคิดแรกคือมุ่งเข้าไปกรอบเขตโทษ ซาร่ายิงเองไม่ได้เปิด แต่ Ekitike แต่ Ekitike ก็ยังคงวิ่งทำทางได้ถูกต้องอยู่ดี โอ้โห ตรงนี้เนี่ย ยิ่ง confirm นะครับว่า Ekitike เนี่ยค่อนข้างจะหาพื้นที่ได้ดี และจังหวะต่อมานะครับที่ assist ให้กับโคดี้กักโป เขามีความนิ่งมาก บังคับให้คู่แข่งวิ่งตาม เก็บบอลเอาไว้ได้ดี และก็มีสมาธิมากพอที่จะเห็นเพื่อนร่วมทีม ก่อนจะจ่ายบอลน้ำหนักพอดีพอดีให้กับกักโป สวยงามและใจเย็นมาก มันเป็นการประเดิมสนามที่ยอดเยี่ยมของเขา และเขาก็มีส่วนร่วมทั้งสองประตูอีกด้วย นี่คือสิ่งที่เวลูนี่กล่าวนะครับ ผมขอกลับไปขยายความสิ่งที่เวลูนี่พูดถึงจังหวะ assist ให้กับโคดี้กักโปนะครับ เรื่องแรกก็คือความนิ่ง ต้องพูดเลยนะครับว่าเปิดฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกนัดแรกเนี่ย สิ่งที่เราน่าจะเห็นตรงกันนะครับ ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็น่าจะเห็นตรงกันนะครับว่าโคดี้กักโปนิ่งเกินอายุครับ นี่คือเกมแรกในสีเสื้อของลิเวอร์พูลนะครับ ด้วยค่าตัวด้วยชื่อชั้นของลีกที่เรียกว่าแข็งที่สุดในโลกอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตอนแรกผมเชื่อลึกๆเลยนะครับว่าไม่มากก็น้อย Ekitike ต้องมีสั่นกันบ้างแล้ววะ แต่ที่ไหนได้นะครับ โอ้โห นิ่งเกินอายุจริงๆครับ คือเหมือนกับว่าเขาผ่านเกมพรีเมียร์ลีกมาหลายเกมแล้วนะครับผม รู้สึกอย่างนั้นเลยครับว่านิ่งเกินอายุจริงๆ และเรื่องต่อมานะครับที่ผมรู้สึกเห็นด้วยกับเวลูนี่นั่นก็คือ Ekitike จะยิงเองก็ได้ หรือจะชงให้เพื่อนก็ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงเฟอร์มิโนเลยครับ เราไม่ได้มีกองหน้าที่พักบอลได้ และก็ยิงบอลได้ แต่เพิ่มเติมประสิทธิภาพของ Ekitike ที่มีความต่างกับเฟอร์มิโนอีกนิดนึงนะครับ นั่นก็คือความคมครับ เรียกว่า Ekitike มีความคมกว่า แต่จ่ายบอลหรือการพักบอลเนี่ยโอเค เรื่องการจ่ายบอลเนี่ยอาจจะเป็นรองเฟอร์มิโนนิดๆ แต่การพักบอลเนี่ยผมว่าสูสีเลยครับ แต่ก็ต้องวงเล็บอีกนิดนึงนะครับว่า Ekitike เพิ่งอายุเท่าไหร่เอง ยังสามารถพัฒนาได้อีกเยอะ แหมฟังมาถึงตรงนี้ก็ดูอวยอวย ใช่ครับ อวยครับ <laughs> ก็ทีมที่เราเชียร์นะ แต่ถ้าไม่ดีพี่เล่นเหมือนกันนะน้อง <laughs> หยอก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  นี่ก็คือทั้งหมดที่ผมรวบรวมนำมาฝากนะครับ นี่คือความเห็นของเวลูนี่ที่มีต่อ Ekitike เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงก็ฝากแวะเวียนมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใต้คลิปนี้ได้เลย และถ้าหากมีข้อมูลใดผิดพลาดยังไงนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม โดยผม เอ เค เอ Carter ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม